ลำดับต่อ
ครั้งที่ สิบหก เมืองกาญจน์เกม คณะกรรมการจัดการแข่งขันในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน สองร้อยสอง คน เป็นนักกีฬาจำนวนได้เสร็จสิ้นลงแล้ว โดยมีผลสรุปเหรียญการแข่งขันดังนี้ สิบห้า เหรียญประกอบด้วย สิบหก เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน
ขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุ จากคำกล่าวรายงานนี้ทำให้ทราบว่า บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ดับแรกนะคะ นายประสิทธิ์ปิ่มบุญค่ะธงการแข่งขันกีฬาให้กับร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และ ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดให้กับ ดรรันอธิบดีกรมพละศึกษา ในฐานะประธานจัดการแข่งขันอธิบดีกรมการกรมพละศึกษาก็ในนครราชสีมาก็จะส่งต่อให้กับ คุณชนบรรลือ วันธนพันธ์ ห้าร้อยหกสิบแปดต่อไป
จะเลี้ยงดูปูเสือละทุกสิ่งให้เส
ยามใดก็ให้สมทรงเป็นเสือเป็นทรงของหลวงสีสดใสพอลายงามตา
สองและ หนึ่งค่ะ ขณะนี้ ไฟในกระถางครบเพลิงที่นครราชสีมาโคราชเก จังหวัดกาญจนบุรีนะคะและขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีส่วนสู่การมุ่งมั่นสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ทัพร้อยโททศพลชัยโกมินทร์และท่านผู้บริหารที่ผ่านมาผู้ท่านมองกล้องบนด้วยนะคะ กาญจนบุรีที่ผ่านมาค่ะเราได้บูรณาการกับทุกภาค